เราอยู่ในโจทย์ข้อที่2นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่2โจทย์บอกว่าปาล์มโอและบิวมีขนมปังคนละเท่าๆกัน ตรงนี้อยากให้เน้นนะครับ ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เท่าๆกันนะ มีคนละเท่าๆกัน ทั้ง3คนนำขนมปังส่วนของตนเองที่มีอยู่ทั้งหมดไปแจกเด็ก แจกหมดด้วยนะครับ โดยปาล์มแจกได้ 20 คน โอแจกได้ 25 คน และบิวแจกได้ 30 คน เห็นอะไรครับ เราจะเห็นว่าเขามีเท่ากันแต่เขาแจกให้เด็กได้จำนวนออกมาไม่เท่ากัน แสดงว่าการแจกมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ ปาล์มแจกเยอะครับ ส่วนบิวนี่แจกน้อยที่สุดเลยนะครับ ทำไมถึงรู้นะครับ เพราะว่าแจกเยอะก็จะได้คนน้อยเห็นไหม ปาล์มได้แค่ 20 คน ส่วนบิวแจกน้อยก็จะได้คนเยอะนะครับ ได้ถึง 30 คนนะครับ ซึ่งเด็กแต่ละคนที่ได้รับขนมปังจากคนแจกคนเดียวกัน ก็คือเด็กที่ได้รับขนมปังนะครับ เด็กนะครับ อาจจะมาคนที่1 คนที่2 คนที่3 คนที่4 อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าได้รับจากปาล์มเขาจะแต่ละคนได้รับจากปาล์มเท่ากันหมด ได้รับจากโอ ก็จะได้รับจากโอเท่ากันนะครับ ได้รับจากบิวก็จะได้รับจากบิวเท่ากัน ก็หมายถึงอะไรครับ การแจกของปาล์มโอและบิวเนี่ยเขาจะแจกเท่ากันหมดทุกคนนะครับ อย่างสมมุติว่าปาล์มแจก2ชิ้น2ห่อ เขาจะแจก2ห่อ2ห่อ2ห่อไปตลอด บิวแจก10 เขาก็จะแจก10 10 10 อันนี้คือสมมุตินะว่าเขาแจกเท่าไหร่ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกนะครับ คือให้เห็นภาพว่าการแจกนั้นจะแจกเท่าเท่ากันนะครับ เราเห็นภาพออกมาหลายภาพแล้วนะ เห็นแล้วครับว่าปาล์มแจกทีละเยอะๆครับ แล้วก็บิวแจกทีละน้อยๆ ส่วนแจกกลางๆนี่ก็คือโอนะครับ พอดูได้จากจำนวนคนนะครับ โจทย์มีคำถามนะครับ ถามว่าปาล์มโอและบิวมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อ เขาก็เลยอยากจะรู้นะครับว่าลักษณะของปาล์มโอและบิวที่มีขนมปังเท่ากันเนี่ยแล้วเอาไปแจกได้เด็กมาจำนวนเท่านี้คน เขาทั้งหมดมีขนมปังเท่าไหร่นะครับ มีคนละกี่ห่อ ตั้งแต่ก่อนแจกนะ มีทั้งหมดกี่ห่อนะครับ เรามาดูวิธีคิดกันครับ วิธีคิดของข้อนี้นะครับ เราสามารถทำการคิดนะครับ ได้โดยการหาครนของ 20 25 และ 30 นะครับ เราก็บอกกับเขาไปนะครับว่า วิธีคิดเราจะต้องหาจำนวนห่อของขนมปังที่น้อยที่สุดที่ปาล์มโอและบิวมีเท่าๆกันเนี่ยด้วยวิธีการหาครนของ 20 25 และ 30 ครับ ทีนี้อาจจะสงสัยนะครับทำไมโจทย์ข้อนี้ถึงเป็นครน.มาฟังอธิบายนะครับ มีอยู่หลายเหตุผลด้วยกันนะครับแล้วก็มีหลายข้อสังเกตด้วยนะครับ ข้อสังเกตแรกก็คือ โจทย์บอกว่า ให้เราทำการหาขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละกี่ห่อคำสำคัญมีตรงน้อยที่สุด นะครับ ซึ่งครน.ก็มีคำว่าน้อยเห็นไหมคูณร่วมน้อย ฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของการหาค่าที่มีร่วมกันที่เป็นค่าที่น้อยที่สุด นะฮะ แล้วร่วมกันยังไงนะครับค่าที่มีร่วมกันนะครับครน.คือคูณร่วมน้อยหาค่าสักค่าหนึ่งที่มีร่วมกันที่มีค่าน้อยที่สุด ตรงนี้เราได้คำว่าน้อยที่สุดจากโจทย์มาแล้วนะครับคำว่าร่วมก็คือเขามีขนมปังเท่ากัน เป็นค่าค่าหนึ่งนะครับเป็นค่าของจำนวนขนมปังที่มีค่าเท่ากันหรือเป็นค่าที่มีค่าร่วมกันอยู่ นะครับฉะนั้นเราก็จะได้คำว่าร่วมกับคำว่าน้อย ทีนี้ทำไมถึงเป็นการคูณ นะครับเพราะลักษณะของการแจกเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแจก ไปเรื่อยๆจำนวนเท่าๆกันที่โจทย์บอกนะครับว่าเขาจะแจกเด็กเท่ากันใช่ไหมครับใครแจก2ห่อก็จะแจก2ห่อไปเรื่อยๆฉะนั้นคนแรกก็จะเป็นสมมุติเขาแจก2ห่อนะคนแรกก็จะเป็น2ห่อคนที่2ก็จะกลายเป็น4คือใช้แม่2มันคืออะไรครับสูตรคูณนะครับ สูตรคูณ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8นะครับ คนแรกแจกได้20คนใช่ไหมปาล์มเนี่ยแจกก็คือ2คูณ20มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับฉะนั้นก็คือลักษณะของการแจกแบบลำดับไปเรื่อยเท่าๆกันนะครับคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4มันเหมือนลักษณะของการคูณนั่นเองนะครับก็คือแม่สูตรคูณฉะนั้น ตรงนี้เราจะได้คำสำคัญจากโจทย์3อย่างก็คือ1การคูณ นะครับ2คำว่าเท่ากันนะครับก็คือร่วม และในโจทย์มีคำว่าน้อยที่สุดก็จะกลายเป็นคำว่าคูณร่วมน้อย โอเคนะครับสำหรับข้อสังเกตข้อที่1นะครับ ข้อสังเกตข้อที่2นะครับว่าทำไมถึงเป็นครน.นะครับข้อสังเกตข้อที่2ก็คือค่าที่เราจะทำการหาเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับ จำนวนของขนมปังที่มีก่อนที่เขาจะเอาไปแจกเด็กๆใช่ไหมครับ ค่าของขนมปังตรงนี้หรือจำนวนขนมปังตรงนี้ เป็นค่าที่ จะต้องมีมากกว่าตัวเลขที่โจทย์มี หมายถึงยังไงครับ โจทย์มีตัวเลขอยู่3ตัวนะครับ 25 แล้วก็ 30 สิ่งที่เราต้องการจะหาก็คือจำนวนขนมปัง ก่อนที่เขาจะอะไรครับ ก่อนที่เขาจะแจก การที่ เขาจะแจกของนะครับ เขาจะต้องมีจำนวนขนมปังมากกว่า 20 25 และ 30 แน่นอนครับ เพราะเขาถึง สามารถทำการแจกได้ ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับ เขา มี ขนมปังแค่ 10 ชิ้น สมมุติเขามีขนมปังแค่ 10 ชิ้น เป็นไปไม่ได้เลยที่ปาล์มจะแจกได้ 20 คน นะครับ โอจะแจกได้ 25 คน หรือว่าบิวจะแจกได้ 30 คน ฉะนั้นการที่จะแจก นะครับ การที่จะแจกขนมปัง นะครับ ออกไปได้ แสดงว่าเขาจะต้องมีขนมปังมากกว่าตัวเลขที่โจทย์มีให้ นะครับ หรืออย่างน้อยจะต้องเท่ากับโจทย์นะครับ เท่ากับโจทย์ โดยที่เราจะสนใจที่ตัวเลขที่มากที่สุดนะครับ ก็คือบิวนะครับ แจกได้ 30 คน ฉะนั้น อย่างน้อยสุดนะครับ เขาจะต้องมีขนมปังอย่างน้อย 30 ชิ้น 31 32 33 เรื่อยไปนะครับ เขาจะต้องมีมากกว่าแน่นอน ฉะนั้น การที่เราหานะครับ การที่เราหา สิ่งที่ มีค่านะครับ มากกว่าโจทย์ ตรงนั้นจะเป็นหาค่าของครน.นะครับ เพราะการหาค่าครน.คือการหาค่าคูณ ยิ่งคูณจะยิ่งได้ค่าที่มากขึ้น จะไม่ใช่การหาหรม.แน่นอน เพราะอะไรครับ หรม.คือการหาร ยิ่งหาร นะครับ ยิ่งน้อยนะครับ ยิ่งหารยิ่งน้อย โอเคนะครับ เราได้ข้อสังเกต 2 ข้อนะครับสำหรับ การตัดสินใจว่าโจทย์ข้อนี้คือโจทย์ของครน.ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำการคำนวณนะครับ แล้วก็ทำการคิดดูนะครับว่าเขาจะมีขนมปังทั้งหมด เริ่มต้นมาคนละกี่ห่อครับ มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเข้าใจวิธีคิดแล้วเนาะ โจทย์บอกว่าให้ทำการหาครน.นะครับ โจทย์ไม่ได้บอกหรอก แต่เราตีความโจทย์ออกมาแล้วว่าให้หาครน.ฉะนั้น เรามาแสดงวิธีทำนะครับ โดยการใช้หาครน.ในการหาจำนวนห่อของขนมปังกันนะครับ มากันเลยครับ วิธีทำนะครับ เราก็บอกไปเลยครับว่าเราจะหาจำนวนห่อของขนมปังที่น้อยที่สุดที่แต่ละคนมีเท่าๆกันนะครับ โดยการหาครน.ของ ค่าที่เขากำหนดมาก็คือ 20 25 แล้วก็ 30 ณ ตรงนี้เราจะใช้วิธีการหารสั้นนะครับ ฉะนั้นเอา 20 25 แล้วก็ 30 มาทำการตั้ง แล้วดูครับว่าอะไรทำการหาร ลงตัวทั้ง 3 ตัวนะครับ มีอะไรบ้างครับ ตรงนี้เราจะเอา 5 มาทำการหารนะครับ 5 ก็จะหาร 20 ได้ 4 นะครับ หาร 25 ได้ 5 แล้วก็หาร 30 ได้ 6 นะครับ ได้ 4 ได้ 5 ได้ 6 นะครับ ทีนี้ 4 5 6 เนี่ยเอาอะไรมาหารได้บ้างครับ ทั้ง 3 ตัว ไม่มีอะไรหารได้ทั้ง 3 ตัวนะครับ แต่มีเลขคู่ก็คือ 4 กับ 6 ฉะนั้นเราจะลดลงมาเหลือหารได้ 2 ตัวก็พอหาอะไรมาหาร 4 และ 6 ได้ก็มี 2 นะครับ เอา 2 มาหารนะครับ 2 หาร 4 ได้ 2 นะครับ 5 หารไม่ได้ใส่ 5 ลงมาเลยนะครับ 2 หาร 6 ได้ 3 นะครับ ได้มาเป็น 2 5 และ 3 มีอะไรหารได้ 2 ตัวไหมครับ 2 5 และ 3 พวกนี้เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยครับ ฉะนั้นไม่มีอะไรหารได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขที่เอามาคิดค่าครนได้แล้วครับ ก็คือได้ 5 2 2 5 3 เป็นรูปตัว L ตัวนี้นะครับ 5 2 2 5 3 นะครับ เอามาทั้งหมดเลยเนาะ เราก็จะสรุปได้ครับว่าดังนั้นนะครับ เราจะได้ครนของ 20 25 และ 30 ก็คือ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 5 นะครับ แค่สลับตัวเลขกันนะ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะ มี 2 2 ตัว มี 5 2 ตัว แล้วก็มี 3 1 ตัว เขียนเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ให้เห็นได้ชัดๆเท่านั้นเองครับ คำตอบจะได้อะไรครับ 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 5 ได้เท่ากับ 300 ดังนั้นนะครับ ปาล์ม โอ และบิว จะมีขนมปังอย่างน้อยที่สุดคนละ 300 ห่อ 300 ที่เราหามาได้ก็คือ 300 ห่อนะครับ โอเค ข้อนี้ก็จะตอบว่า 300 ห่อครับ